สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 13 มกราคม 2568 ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ ไม่ได้มาอัปเดตรถไถหลายวัน เดี๋ยวจะพาชมคันแรกค่ะ คันแรกเป็นรุ่นคูโบต้า L4018 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 61 ค่ะลูกค้า ปลายปี 61 ค่ะ สวยมากเดิมทั้งคันค่ะ แล้วก็อันนี้คือสีเดิมๆนะคะ แล้วก็หน้ากากก็เดิมจากโรงงานค่ะ เดี๋ยวพาชมใกล้ๆค่ะ สีเดิมค่ะ อันนี้ฝุ่นจับค่ะ สีเดิมทั้งคัน อุปกรณ์ก็จะได้ใบมีดด้านหน้าค่ะ แล้วก็ผานพวนตาช้าง ผานพวน6ใบค่ะ ตาช้าง ยางหลัง ก็ประมาณ 70% ค่ะ ไม่แตกนะคะ ลูกค้าพอใช้ได้ค่ะ ไม่มีแตกข้างค่ะ แล้วก็ยางหน้าประมาณ 80% ค่ะ ล้อไม่มีแตกนะคะ สีล้อเดิมค่ะ คันนี้เดิมทั้งคันค่ะ แล้วก็สีน็อตก็เดิมนะคะ ลูกค้า สีน็อตเดิมๆค่ะ คันนี้แม่ค้ายังไม่ได้ทำอะไรค่ะ แค่ล้างนะคะ แล้วก็มันจะมีดำนิดนึง เพราะลูกค้ามาชมรถไถก็ไปลองค่ะ ก็เลยฝุ่นจับ นี่ค่ะเดิม คันนี้ใช้งานมาแล้ว 2,000 กว่าชั่วโมงนะคะ ลูกค้าใช้งานมาแล้ว 2,000 กว่าชั่วโมง อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายที่ 349,000 บาทค่ะ 349,000 บาท พร้อมเก็บงานให้ฟรีทั้งคันค่ะ แล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้นะคะ เช็คซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ เช็คระบบไฟ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอกกองใหม่ เช็คน้ำมันไฮค่ะ ทางร้านเราเช็ครถให้ลูกค้าฟรีในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้นะคะ ในราคา 349,000 บาท คือเก็บงานให้ฟรีทั้งคันค่ะ แล้วก็ส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกทุกคันค่ะที่ร้าน เช็ครถให้พร้อมใช้งานทุกคันนะคะที่ร้าน ทางร้านเราไม่เก็บตังค์ลูกค้าเพิ่มค่ะ เช็คงานให้ฟรีค่ะ คันต่อมาค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นยันมา คันนี้เป็นรุ่นยันมา EF 393T Premium ล้อทองปี 63 ค่ะ คันนี้เป็นรถประมูลมานะคะ ลูกค้า เล่มเอกสารครบค่ะ เล่มเอกสารก็อยู่ กับแม่ค้านี่แหละค่ะ ครบ เป็นรถจดทะเบียนปี 63 อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวน ผานพวนจะเป็นผานพวน 5 ใบนะคะ ตัวนี้ ผานพวน 5 ใบ สวย สภาพ 80% นะคะนี้39 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ 3 สูบ อุปกรณ์ 2 ชิ้น คันนี้เปิดราคาขาย 279,000 บาทค่ะลูกค้า 279,000 บาทค่ะ เก็บงานให้ฟรีเหมือนเดิมค่ะ เก็บงานให้ฟรีเหมือนกัน สวยทั้งสองคันค่ะ ยันมาคันนี้ค่ะยันมาคันนี้ใช้งานมาแล้ว 1,700 ชั่วโมงค่ะ 1,700 ชั่วโมงนะคะ ยันมา 393T พรีเมียมล้อทอง ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ อยากเอาไปใช้งานในราคาไม่แพงมากนะคะ ลูกค้าในราคาคันนี้ก็ 279,000 บาทค่ะ ยันมาพรีเมียม 39 ล้อทองปี 63 L4018 ค่ะ ปี 61 ค่ะ แวะชมที่ร้านเลย ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ทางร้านเราก็จะมี L3408 DT อยู่ 2 คัน แล้วก็ L3408 DI อยู่ 1 คันค่ะกำลังเก็บงานอยู่นะคะ ลูกค้าช่างกำลังเก็บงานอยู่ แล้วก็ L4508 DI ค่ะกำลังเก็บงานอยู่เหมือนกันอยู่ข้างในค่ะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ รอส่งลูกค้าวันพฤหัสศุกร์นี้แหละค่ะ L4708 เก็บงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ เก็บงานเสร็จก็จะแจ่มแบบนี้ค่ะลูกค้า อันนี้ฝุ่นจับค่ะยังไม่ได้ล้าง นี่ 47 เก็บงานเรียบร้อยค่ะ รอส่งลูกค้า คันต่อมา L3608 ค่ะ L3608 คันนี้ เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น 3 ชิ้นได้หมดค่ะ ถ้าอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวนไหมคะ เปิดราคาขายที่ 265,000 บาทค่ะ 265,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานพวนแล้วก็โรตารี่ ตัวนี้โรตารี่ 1.7 เมตรค่ะ แต่ว่าใส่ 36 ได้ 40 ได้ 39 ได้ 45 ได้ค่ะ เป็นรุ่น 1.7 เมตร อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะนี่ไหมคะ เปิดราคาขายที่ 285,000 บาทค่ะลูกค้า 285,000 บาทเท่านั้นค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ L3608 DT ปี 55 ค่ะ นี่ค่ะโรตารี่ก็เดี๋ยวเก็บงานให้ค่ะ ถ้าลูกค้าจะเอา 3 ชิ้น ปั่นใช้งานปกตินะคะ รุ่นนี้ปั่นใช้งานปกติค่ะแม่ค้าได้รีวิวไปแล้วนะคะ 1.7 เมตรค่ะโรตารี่ สนใจรถไถค่ะ แวะชมได้ค่ะ พิกัดร้านเราค่ะ พิกัดร้านเราตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปักพิกัดให้ใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะ ทางร้านเราก็ราคารถไถเริ่มต้นที่ 189,000 บาทค่ะ 189,000 บาทก็จะเป็นรุ่น L3408 ค่ะ L3408 ก็จะราคาอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะ มี 3 คันค่ะที่ร้าน L3408 ส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกทุกคันค่ะ แล้วก็เช็คงานเก็บงานได้ฟรีทุกคัน ทางร้านเราขายเงินสด แล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สนใจรถไถ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันค่ะลูกค้าแวะชมรถไถได้ค่ะ ร้านหาไม่ยากค่ะ ร้านพิกัดร้านค่ะ ร้านเราจะอยู่เส้นถนนระหว่าง เส้นรอบเมืองค่ะ เส้นรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ จะอยู่เส้นระหว่างสี่แยกไฟแดงบ้านทุ่ม ทางมาอำเภอพระยืนอำเภอมันจาค่ะ จะอยู่ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะสี่แยกไฟแดงเหล่านาดี ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ40 แรงคันนี้สวยมากค่ะลูกค้า40 แรง ลูกค้าไหนได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะกำลังดีค่ะแม่ค้ารีวิวเรียบร้อยแล้วคันนี้ ขับรีวิวดูแล้วกำลังดีมาก แล้วก็ยันมา39พรีเมียมล้อทองก็คุ้มค่ะคันนี้ PTO ยังไม่เปิดใช้เลยค่ะ PTO ปั่นลอตเตอรี่ ค่ะวันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถหน้าร้านเพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าได้สนใจรถไถก็ แอดไลน์แม่ค้ามาได้นะคะ ถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ ทักได้ค่ะ สนใจคันไหนก็ก๊อปภาพมาให้แม่ค้าดูนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าค่ะ ช่วงนี้ก็หนาวมากนะคะ ที่ขอนแก่นประมาณ 10 องศาค่ะ ลูกค้าตอนเช้า 10 องศา หนาวมากค่ะ ก็ให้ลูกค้าท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงหน้าหนาว วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถหน้าร้านเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ